ปวงชนชาวไทยต่างโศกกาลัยในห้วงเวลาแห่งการสูญเสีย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ภาพแห่งความทรงจำตลอดหลายทศวรรษ ยังคงสะท้อนพระเมตตาที่ทรงมีเพื่อพสกนิกรไทยทุกคน พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุข บนผืนแผ่นดินที่พระองค์ทรงรักและห่วง ตั้งแต่ครั้งเคียงข้างในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ฟังเสียงประชาชน เห็นความทุกข์ของคนไทยทุกภูมิภาค ก่อนจะทรงลงมือแก้ปัญหา จนเกิดเป็นโครงการในพระราชดำรินับพันโครงการ ผ้าไหมไทยที่เคยถูกลืม ทรงชุบชีวิตให้กลับมามีคุณค่า เป็นศิลปาชีพที่สร้างงาน สร้างรายได้ ให้ลูกหลานไทยภูมิใจในรากเหง้า ด้านสาธารณสุขพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งใคร ทรงส่งคณะแพทย์เข้าถึงผู้ยากไร้ แม้ในวิกฤตโควิด-19 ยังมีน้ำพระราชหฤทัยคุ้มครองบุคลากรด่านหน้า การอนุรักษ์ป่าก็ทรงวางรากฐานความยั่งยืน พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า พระราชดำรัสที่ยังตราตรึงในหัวใจของคนไทย จนเกิดโครงการ บ้านเล็กในป่าใหญ่ คนกับป่าเติบโตไปด้วยกันอย่างสมดุล และศิลปะแห่งแผ่นดินอย่างโขนไทย กลับมาเฉิดฉายก้องโลกอีกครั้ง ด้วยพระปรีชาญาณที่ทำให้ยูเนสโกยอมรับเป็นมรดกภูมิปัญญาของมนุษยชาติ พระองค์ยังทรงบำรุงศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจ ผลักดันงานศิลป์สู่ระดับแผ่นดิน ผ่านสถาบันสิริกิติ์ที่งดงามสมพระเกียรติ ด้านเกษตรก็ทรงถ่ายทอดความรู้ให้ประชาชนมีอาชีพ มีความหวังอย่างฟาร์มตัวอย่างที่ช่วยเหลือคนในยามวิกฤต และทรงโอบอุ้มผู้บาดเจ็บจากการรับใช้ชาติ ตั้งมูลนิธิสายใจไทย เติมคุณค่าและอาชีพให้กลับมายืนได้ด้วยตนเอง รวมถึงทรงเปิดประตูการศึกษาให้เด็กยากไร้ทั่วไทยได้มีอนาคต มีชีวิตที่เลือกได้ด้วยตัวเอง ทั้งหมดนี้คือรากฐานที่พระองค์ทรงวางไว้เพื่อประชาชนทั้งประเทศ คือความรักที่พระองค์ทรงมอบให้ไม่เคยเสื่อมคลาย วันนี้แม้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย แต่พระมหากรุณาธิคุณจะสถิตอยู่ในใจคนไทยตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง